ไหนเลยนะจะพูดแมวสิ แมว อืมแมว แมว <laughs> แมว โอ้ <laughs> แมว น้ำ อืมอืม อุ้ยสกปรก แมว แมว แมวดูแมวหรือเปล่าเลยนะไปดูแมวไหมลูกแมว แมวอยู่ไหน อืม โอ้แมวบ้านนี้ดุจังเลย แมว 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 โอ้ยไม่ได้น้ำลายจริง แมว อืม อืม อืมไหนทำอะไร อืม ไหนนะน้ำท่วมลูกน้ำท่วม แมวจิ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 คาวาอิวะคาวาอิ เลยนะจังคาวาอิวะคาวาอิ คาวาอิให้มาดูหน่อยคาวาอิ คาวาอิ นางไม่ทำอ่ะนางดูข่าว นางดูทีวีน้ำท่วมน้ำเยอะๆชอบน้ำเหรอ Tanaka เลยนะจัง <laughs> 違うでしょ Tanaka เลยนะจัง แมว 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 ง่วง กินขาแม่ละ